วันนี้เราออกจากเส้นทาง
สวัสดีครับ
Tilicho Lake แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะย้อนกลับไปแล้วก็ไปพาร์ทวันนี้เราจะไปพักที่เลดด้า
โอเค
จะดูแบบว่า
ตอนนี้เป็นเป้าหมายสุดท้าย
ใช่
ข้าม
น่าจะมาลืน
โทลงลาพาส
ดูดิ เมื่อวานหิมะตกหนัก ยังไม่ละลายเลยเนี่ย
ตอนก่อนตรงนี้ยังเป็นดินหมดเลยนะ ไม่มีหิมะ
เออ
มาดู โอ้โห
แต่เดินสบายกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะ มันอุ่น
แต่แดดออกแล้ว ฮิฮิ
แต่ดีอยู่อะเหมือนแบบ ได้ถ่ายรูปสองที่อะ แบบไม่มีน้ำแข็งก็มี
สองฟิล เออ
ฮะ ทำไม นั่นเหรอ
เออ
จำไม่ได้แล้วหิมะตกอ่ะ
ตอนนี้จะไปไหนฮะ
นี่จะไปเลดด้า ที่ความสูง
กี่ชั่วโมง
สี่พันสองร้อย น่าจะสัก หก
ขึ้นเท่าไหร่
ไม่รู้
ฮะ สี่พันสอง วันนี้เท่าไหร่ สี่พัน
สี่พัน
อ๋อ แต่มันลงไปแล้วก็ขึ้นใหม่
อืม
โอเค
ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่ง
มองไม่เห็น สี่พันหนึ่ง โอเค จะถึงยอดโลกนี้แล้ว อะไรก็ไม่รู้ ระหว่างทางไปยักษ์คาก้า จากชลีคาก้านะครับ เรามาทางข้างบน ก็จะเจอเมืองเก่า คิดว่าเป็นคังซาเก่า ซึ่งมันจะมีคังซาใหม่ที่เรา ที่เมื่อวานเราเดินมา โอเค อันนี้น่าจะไม่มีใครอยู่แล้ว มันเป็นป้อมปราการเลย เจ๋งดี ยักษ์ขากา
นั่นไงมานังหรือเปล่า
โอ้
เหนื่อยแท้
ครึ่งทางยัง
น่าจะครึ่งแล้ว ใช้เวลาสามชั่วโมงเราเดินมา ชั่วโมงครึ่ง
เราจะไป
เฮ้ย ไม่ดิ
ยาคาก้าฮะ
สองชั่วโมงครึ่งแล้ว
อ่าโอเค
น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นั่นคือ
นั่นคือมานังไหม
น่าจะใช่ใช่ละมานัง
แล้วมานังจะเป็นจุดแยก
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
นั่นคือมานัง
ถ้าเรามายาคาก้าจากมานังก็น่าจะเส้นตรงข้ามนู่น
อืมคือเส้นนี้
ก็คือมันก็เกือบเกือบจะมาชนกันนั่นแหละลัดได้หน่อยโอเค
ไปเปล่า ทำตอนหน้ากว้างแล้วมันแคบ
หน้ากว้างแล้วมันแคบ
ทำไม
เดี๋ยวเราด้วย
ถ่ายรูปไหมเหรอ ถ่ายวิดีโอไว้ ไม่เดี๋ยวไปแคปเอาไว้ ไหนกล้องอยู่ไหนวะ
นี่
อ๋อ
อ่ะให้มานั่งเหรอ
ใช่นั่นมานังแล้ว
ไก่จัง
ไม้เฮียหลอถูกที่สุดเลย
อันนี้ทรงหิว
วันนี้แพงหมดเลย
อยากลงไปแดกเลย
จริงอยู่แค่นี้เอง
มันไม่แค่นี้นะ
ถ้าบินไปอ่ะ
ไกลอยู่นะ
บิน
ล่วง ไม่มั้ง
เอ๊ะ จัดให้หน่อยนะจัดขอ ขอคอนเทนต์หน่อย
ถ้าจัดตรงนี้คือหนักเลยนะ
ขอ ขอคอนเทนต์หน่อย
ไม่ได้ไป ตายได้เลยนะ
เฮ้ย
รองเท้าไม่มีดอก
พรีเซนเตอร์รองเท้าเมอร์เร็ว แล้ว
ดอกเอาไม่อยู่ เทียบไปไงวะ
ไหลมาเลย
ใช่เหรอ
เออ รองเท้าเอาไม่อยู่
ไม่ได้อ่ะ
เท้าอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
เอออีกแล้วแหละ
มา
โอ้โหพ่อมดจัด โอ้โห
ช่างแม่ง เหนื่อยกว่าเดินอีก
โคตรลื่นอ่ะอันเนี้ย
เหนื่อย ไอ้เหี้ยเหนื่อยเลย
โอ้โห มืออาชีพจัดจัด This is way to Srikaka. นี่คือ ทางสู่ยักษ์คากา ฮะ หมดแรง ข้างหน้านู่น น่าจะคือยาคาก้า เราจะพักกินข้าวเที่ยงที่นั่น แล้วก็ ลุยกันต่อ คุณต้องการอะไร
เกือบแล้ว
คุณต้องการอะไร
เกือบได้สลัดใหม่แล้ว
This one?
Yeah.
ทำไมให้ทำ
Thank you.
มาทำเองเลย
Thank you.
ไม่รู้ช้อนส้อมหล่น
เรื่องมากนะคนเนี้ย ขอทุกอย่างขอทุก
ไปขอเขาบอกเดี๋ยวทำให้ใหม่ ทำไมต้องเนตใหม่เลยเหรอ
ว่าอยากได้ตลาด
เกือบไปแล้วกู
สมใจเขาละ สมใจเขาละ สมใจเขาละ
แม่งอร่อยจริง
ถึงถึงแล้วเลด้า อันนี้คือ Snowland Hotel and Restaurant ถ้าใครใช้หนังสือ Lonely Planet Nepal มันจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด คิดว่าป้าจะแนะนำโรงแรมนี้ บอกว่าเป็นโรงแรมแรกที่มาถึง แต่ปัจจุบันเนี่ยฮะโรงแรมที่สร้างใหม่ คิดว่าใหม่กว่า ก็คิดว่าดูดีนะ เราอาจจะเอาโรงแรมนี้ โอเค รอเพื่อนๆก่อน นี่คือช็อกโกแลตพุดดิ้ง ใช่เหรอ
อืม
เหมือนมึงเอาซอส dip ช็อกโกแลตมาให้
ร้อนๆด้วยนะ
ทำขนม ทำหมกขนมปังไส้ช็อกโกแลตขายได้
อืมอืม
ทั้งถาด
ขนมปังไส้ทะลักได้หนึ่งร้อยก้อน
หนึ่งร้อยก้อน
จะกินยังไงหมดวะ
นี่ นี่นะครับ
กิน กินไม่หมดก็รู้สึกผิดอีก
อืม
กินหมด กินหมดก็ต้องตัดขา
กิน กินหมดกูก็รู้สึกผิดต่อร่างกายกูอีกอือหือคำแรกอืมเฮียตาเหล่เลย <laughs> หวานจนตาเหล่
โบ
นี่เป็นอันแรกนะที่แบบกินกับอะไรก็ไม่เข้ากัน
นี่
<laughs> ไอ้เหี้ยเลยเหรอ
รีวิวกับอันนี้หน่อย
รีวิวของโปรดกับของโปรด
คำแรกประทับจิต
นี่คือเดี๋ยวรีวิว
เอาใส่ช้อนใส่ช้อน
ของหวานเหี้ยๆกับเคมีเหี้ยมาทากัน
ถั่วเผ็ด
อืม
ครับ ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
อืม โอ้โห การเป็นการกลืนที่ยากสัส นี่ก็คือ ไอ้โรคไตกับเบาหวานทำงานพร้อมกัน คือแยกกันเนี่ยก็ไม่อร่อยนะ รวมกันหนักกว่าเดิมอีก
มีรสเผ็ดปลายๆ
แนะนำให้ลอง
เร็วๆเขารอกันหมดแล้วตามมือพวกเร็วกูกินไปแล้ว โอ้เร็ว
เผ็ดปลายๆเลยมันเหม็นปลายๆ
โอ้
เหม็นไปปลายคือเหม็นอะไร
ดู ไง จะมีถุงเท้าไหนที่ตั้งทรงกันเลยเด้อโอ้โห
อีกรอบอีกรอบขออีกที
เหี้ย เหี้ยยังยังแข็งเลยสัส